สวัสดีทุกคนวันนี้มะพร้าะป่วยอีกแล้วจ้าภาพพลังหน่อยไม่ยางหล่นในวันฝนตกอีกแล้วฝนลินยางหล่นอันนี้ในเมืองที่ก้อยอยู่กันเนาะอันนี้บ้างจ้าฝนตกหลายเราที่นี่แม่นหนาขึ้นจ้าจะพานปกติฟังทั้งนั้นสาม,มารถยางหล่นได้เนะาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยางไ่ได้จ้าเพราะว่าน้ำขึ้นท่วมคักเลย พาก,กันได้ออกมากินอันเขาจ้ะปอปูเมียเพิ่นเลี้ยงเน,ะน,ะนาะเพิ่นเกษียณเนียอยูเพิ่นเลี้ยงตอนอยู่ในลานกอยบ่ได้ตไทยหลายจ้ะไายแต่นั่นเพราะว่าคนอื่นเขาก็มีเนาะจ้ะเห็นไอ้ลุงจ้ะทุกคนลุงสีจางๆสีพเกคันดูสิไร้ายบูสเก็ตแตฮินเดอิ่ซสุดชื่ลยลิตจ้ะย่า จ้ตึงสงูงในเมืองเนาะฝ่าคืมจากฝนลิ้นฝนลงเม็ดปูปูกมยากับไปพี่สาวน้องสาวของแฟนเขากับผ้ากันดับกินเส็จแล้วก็แยกใ้า่กันเน,ะะนาะจ้น้ำไหลน้ำขึ้นเมึงตรงใตทองสะพัก็เกือบเต็ม,น,มน้ำข <c oughs> ึ้นส <c oughs> ทั้งเหยะไปเครื่องทงั้งอะไราว่าพักเี่คนเที่ยว ปดีเดโกพนๆๆ film, ๆๆันสีๆๆนี่คุณอหไรเดี๋ยวออีกเดโกเฮียฟะยางเลนกันจะยางย้อยแอนออกมากินเขากินแ่นบุฟเฟ่กินหลายเราอืดออกมายยางเลนกันในเมืองรถแดดอ่อนๆฝนลิ้น <in> <c oughs> แดดก็ออกแดดทุกคนตึกสูงมากๆตอนนี้เขาก็้ังสร้างอีกสร้างเพิ่มตึกใหม่ อีกลูบจากนี้กสะพานนีะสพานตรงเด่นผ้ายางเมื่อกี้เนาะยางอ้อมมาจ่ะอ้อมมาอันนี้ก็เป็นตีนตึกตึกเลยโอ้ยสูง ทางนานี่ก็เป็นร้านอาหารอีกจ้าร้านอาหารแล้วก็เป็นในโรงหนังเนาะตีกอดเรเฮียได้ออกไปกินนานเกือบถึงทองสะพาน น้ำขึ้นมา้นมาหอดตรงนั้นช่วงซ่อมเหมืองเขาเอาโต๊ะมาไว้คนนางกินอาหารเนาะมันเป็นของร้านอาหารโอ้น้ำขึ้นตองไหนไปซี้เยตฮินคำอัพเจ้าโอ้โห Lana hắn ta tung này lana hắn mỗi lana hắn tung niệm tức xong xong niệm tung nè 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 lông nè lông nè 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 Ja, bare stå der Jeg kan bare gå og stå med storbror Ja, du bare stå lige der Du skal ikke mere Kig på mig. Sådan Nej, hver fornøjning <laughs> Nej, hver fornøjning Đã có bếp rồi đó Này mưa จ้าตรงนี้ตรงย่างไปลบๆหินไปนี่เนาะมันจะเป็นเขาเฮ็ดเป็นในน้ำแต่เวลาซเืม,มอเขาจะเฮ็ดเป็นในแข้งขันกิจกรรมเป็นไพเลือกข่ายยากเนาะท่านจ้าทุกคนตรงเท้นาน้ำไหลแห้งๆเลยเนาะมันจะมีโขดหินมีนั่นเขาเฮ็ดไว้สำหรับในแข่งเลือกข่ายาก ความเป็นน้ำไหลแห้งเรามันเหมาะสำหรับไปแข่งกันใครเลือกใครอยากเนะาะได้โปจ้าทุกคนช่วงซ้ำามือนน้ำจะบ่หลายขนาดนี้เนาะน้ำจบ่หลายแบบนี้เขากะแข่งขันเรื่อยใครอยากกันเมืองจีกอยู่นี่เป็นเมืองไนเอาดอว่าสามารถเท็่จิจกรรมแบบนั้น เอาดอได้หลายอย่างจ้ะมีแบบเขามาปันนั่นเมา์เชนไปเนาะอันซุกไอจักรยานภูเขาจะ้ะกับมีอันนั้นเรือค่ายแกนี่แหละกับมีหลายอย่างจ้ะมีสามารถเฮ็ดจิตกรรมหลายอย่างเขาก็เลยยกให้เมืองที่กอยู่นี่ซื้อว่าเมืองสิงคโปร์เนาะเป็นในเมืองไอหลวงของจิตกรรมเอาดอต่างๆนะจ้ะ จ้ะกี่ยางยูฟังตรงนั้นเนาะขึ้นมาถึงสะพานลรอจ้ะตรงนี้ยี่นาเนี่ก็เป็นโล่งละครนะจ้ะ ทานทา่ทานนั้นเป็นนั่นนั่นทาเรือเขามีเรือให้ค้นเซาช่วงซัมเมอร์เนาะสัพานฟังตรงขามน่อสัพานดีกว่านัครับรถไปเห็นงานตรงมือจ้ะมาเน,นี่ยพากันอันเลาะอยู่ในเมืองอัน มเ,เ,เมืองิี่บก้อยอยู่นาะเพระดดเปไนรอบใจตาเนาย ้าทุกคนไปกับคอจบคลิปนี่แค่นี่นะจ้าเดี๋ยวพอ,อ,อกันไม่คลิปหนาผ้าเก่ยเลาะผ้ามึงสถานถี่ต่างๆไหมนะจ้าพอ,อกันไม่คลิปหนาขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย